วันพรุ่งนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเตรียมมอบหมายให้ทนายความชี้แจงข้อกล่าวหาที่ถูกออกหมายเรียกในคดีสมคบกันฟอกเงินซึ่งเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยระหว่างลงพื้นที่ติดตามนายกรัฐมนตรีปฏิบัติราชการที่ภาคเหนือหลังจากเมื่อวานนี้พนักงานสอบสวนสน.ทุ่งสองห้องนำส่งหมายเรียกที่บ้านพักเพื่อให้รับทราบข้อกล่าวหาในคดีสมคบกันและร่วมกันฟอกเงินและเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันฟอกเงินที่กองบังคับการตำรวจนครบาล 2ในวันที่ 21 มีนาคมนี้แต่ไม่สามารถนำส่งหมายเรียกได้เนื่องจากพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ติดภารกิจอยู่ต่างจังหวัด โดยพรุ่งนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์มีกำหนดกลับกรุงเทพและได้มอบหมายให้ทีมทนายความชี้แจงรายละเอียดผ่านสื่อมวลชนและพิจารณาด้วยว่าการออกหมายเรียกครั้งนี้ผ่านกระบวนการสอบสวนโดยชอบแล้วหรือไม่ สำหรับการออกหมายเรียกพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ครั้งนี้มาจากการสืบสวนขยายผลที่พบความเชื่อมโยงทางการเงินกับผู้ต้องหาในคดีเว็บพนันออนไลน์เครือข่ายเจ๊พิมพ์ซึ่งเป็นคดีในท้องที่สน.เตาปูนและมีตำรวจ3นายและพลเรือนอีก1คนรับทราบข้อกล่าวหาและมีการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนแล้วค่ะ